สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 กรกฎาคม 2566 นะครับ สัญญาณของ SET นะครับยังคงมีการ rebound กลับขึ้นมานะครับ วันนี้ปิดตลาดด้วยการบวกไป 6.38 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,496.89 จุดนะครับ ส่วนเซ็ตนั้นก็ลบลงมาเล็กน้อยนะครับ ลบไป 0. ตลาด MAI นะครับก็ลบไป 0.993 จุดนะครับ อยู่ที่ 457.16 จุดนะครับ ราคาอื่นๆก็ยังทรงๆตัวนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ ก็ดูเหมือนจะขึ้นไปนะครับ ค่าเงินบาทก็ 35.14 บาทต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ทองคำก็ ตอนนี้ก็ดูเหมือนมันจะอ่อนตัวแต่จริงๆแล้วมันขึ้นมาเยอะนะครับ อยู่ที่ 1,924.77 จุด น้ำมันก็เช่นเดียวกัน เกิน 70 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลขึ้นมานะครับ ทีนี้เราจะไปสแกนหุ้นหาดู volume นะครับเพื่อเก็งกำไรตัวที่ มี volume เข้ามามากสุดนะครับ เมื่อมี volume เข้ามามากสุดก็จะ เห็นว่าเป็น จังหวะขาขึ้นของราคาหุ้นนะครับ คือหุ้นนั้น ก็มีความนิยม คือถ้ามี volume เข้ามามากสุด ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่นิยม เราก็จะเข้าดูว่าจังหวะเก็งกำไรของเขาว่าจะเป็นจังหวะขาขึ้นขาลง หรือจะต้องรอยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันด้วยการตั้ง condition ดังต่อไปนี้ก็คือ สแกนจากตลาดเซ็ตแล้วก็ตลาด MAI แล้วก็ มี volume เป็นตัวสำคัญนะครับเราก็เรียงจาก volume มากไปหาน้อยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กด run screen เข้าไปนะครับ กด run screen เข้าไปราคาก็จะออกมานะครับว่ามีตัวไหนมากที่สุดนะครับ ซึ่งนะครับตัวที่ ลงท้ายด้วย 80 จะเป็นตัวหุ้นบุริมสิทธิ์ซึ่งเราจะข้ามไปนะครับ ซึ่งหุ้นบุริมสิทธิ์เราก็ ไม่ได้เป็นขาใหญ่เราก็ตัวแรกนะครับก็เป็น TTB นะครับ วันนี้ก็มี volume เข้ามามากสุดนะครับ อยู่ที่ 1,993,000 volume นะครับ ก็มี value อยู่ที่ 307,000นะครับ ซึ่งนะครับก็บวกขึ้นไปนะครับ เปลี่ยนไป 0.01 นะครับ ก็ดูตัวแรกเลยนะครับ TTB เป็นจังหวะอะไรนะครับ เราก็ใส่ indicator ที่เราใช้ประจำกันนะครับ ก็ จะเห็นว่าเป็นต่อไปก็คือเป็นจังหวะที่เขาจะต้อง sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็คือ เข้าเก็งกำไรในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับ เราจะได้ทำกำไรได้นะครับ จากจุดนี้ขึ้นไปก็คือ เขาจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป ก็คือ ค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ด้านบน นี่คือจุดที่ทำกำไรนะครับของตัว TTB แล้วตัว TTB นี้ก็มี volume เข้ามาเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 ตลอด ถ้าเกิดไล่ไปดูคลิป ของเราในทุกๆคลิปนะครับ TTB จะเป็นตัว 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 มาเรื่อยๆนะครับ โผล่เข้ามาในการที่มี volume เข้ามามากสุดนะครับ ฉะนั้นก็แสดงว่าตัว TTB ก็เป็นตัวที่นักลงทุนนิยมสุดนะครับ วันนี้นั้นนะครับราคาของ TTB ถ้าดูจาก MACD ก็ดูเหมือนยังคง sideway down ลงไป แล้วก็เหมือนจะ sideway ด้านข้างนะครับ ส่วน RSI ก็ยังคงชี้ออกด้านข้างนะครับ ก็ดู volume ก็เลยมี volume เข้ามานะครับบ้างเล็กน้อยนะครับ มี volume เข้ามา 350 million นะครับสำหรับ volume ชาวไทยส่วนชาวต่างประเทศนั้นต้องรอดูประมาณทุ่มหนึ่งเขาจะสรุปมาให้ดูกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ ดูจากราคาหุ้นปัจจุบันก็คือ เขาวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ คือเขาจะสอดคล้องกันนะครับใน loop ของเขานะครับ ก็คือจะต้องมีการจากถ้าเราดูจากการเคลื่อนตัวของ linear regression นะครับ ต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด พอสูงสุดเสร็จเขาก็จะลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดเสร็จเขาก็จะจังหวะ sideway ขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ การเคลื่อนตัวเหมือนจะเป็นเส้นตรง แต่ว่าก็เคลื่อนตัวตามจังหวะการขึ้นลงของราคานะครับ ก็เป็นไปตามการเคลื่อนตัวของเซตด้วยนะครับ วันนี้เซตก็มีการพุ่งขึ้นไปนะครับ ราคาก็เลยดูเหมือนว่าจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไป แล้วก็ถ้าเกิดราคาเซ็ตยังคงพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็มีโอกาสที่จะราคาของ TTB ก็จะต้อง sideway ขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้นั้นนะครับมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบน ก็หมายความว่าถ้าวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 11 นะครับ ก็ราคาก็จะ sideway ไปด้านข้างนะครับ เพราะอะไรครับ MACD ยังคงอยู่ต่ำกว่าเส้น zero นะครับ เพราะฉะนั้นราคายังคง sideway ไปด้านข้าง ถึง sideway up ขึ้นไปได้นะครับ แต่ยังไงซะก็ยังคงจะต้องเข้าเก็งกำไรในจังหวะช่วงเวลานี้นะครับ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ราคาต่ำสุดของเขานะครับ อยู่ที่ 1.45.54 นะครับ ก็น่าสนใจก็เก็งกำไรนะครับ อันนี้ถ้านักลงทุนก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ อย่าเพิ่งรีบนะครับ แต่ว่าให้เขาเก็งกำไรที่ตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับ พอเขาเก็งกำไรไว้ท่านก็รอมัน sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดไปขายที่ 1.75 นะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่ามันก็ถ้ามาถึงตรงนี้เสร็จก็ต้อง sideway down ลงมานะครับ ก็มันจะขึ้นอยู่ระหว่าง 1.1.54 ถึง 1.75 นะครับ นี่คือเทคนิคของตัว TTB ในช่วงระยะเวลานี้นะครับ คือเราต้องย้ำว่าเป็นช่วงระยะเวลานี้นะครับ ถัดมานะครับ BANPUในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ยังคงจะเป็นตัวที่จะ sideway ออกด้านข้างนะครับ แล้วการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ ก็กำลังจะพิจารณาแดนนะครับว่าถ้าเกิดว่าเขาบีบตัวเข้ามาหากันเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าแดนลบเข้าอยู่ฝั่งขาลง เขาก็จะ sideway down ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็มารอรับได้ที่แดนด้านล่างก็คือ 6.92 แต่นะครับ ในจังหวะนี้นั้นนะครับ ให้พิจารณาตรง volume ก่อนนะครับ เมื่อ volume เข้ามาที่ 107 million เนี่ยก็หมายว่าราคากำลัง ก็เป็นการย่อตัวแล้วก็ คือกดราคาต่ำลงมาเพื่อจะช้อนรับนะครับ เขาก็มีเจ้าที่รอช้อนรับอยู่นะครับ แล้วก็ดู MACD คือมันยังมีโอกาสที่จะชี้ขึ้นไป แล้วก็ sideway ยืนอยู่เหนือเส้น zero ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป แม้ว่าวันนี้นะครับRSI นั้นชี้ลงไปที่ 47 แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นมาที่ 50-60 ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องรอดูว่าจังหวะของเขานั้น จะเลือกข้างเป็นขาลง หรือเขาจะพุ่งกลับขึ้นไป แล้ว sideway ออกด้านข้างนะครับ ตัวนี้ต้อง sideway ออกด้านข้างอย่างเดียวครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเปลี่ยนทิศทางให้ราคาหุ้น จากตอนนี้ sideway down นะครับ ให้เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีจังหวะเช่นนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า คือ มันยังไม่แน่ไม่นอนนะครับ ช่วงนี้ต้องรอดูวันที่ 13 นี้นะครับ ถ้าเกิด วันที่ 13 ราคาร่วงลงมาตัวบ้านปูก็ต้องร่วงลงตามนะครับ เป็นไปตามจังหวะของเซตนะครับ แต่ว่าวันนี้เซตขาขึ้น แต่ว่าบ้านปูก็ ดันชี้ลง ก็ต้องรอดู MACD ต่อไปนะครับว่า MACD นั้นจะยังคงยืนอยู่เหนือเส้น zero ต่อไปได้หรือเปล่า อย่าเพิ่งใจออกกันนะครับสำหรับท่านที่กำลังรอบ้านปูอยู่นะครับ เพราะยังไงเสียถ้าเราไปดู time frame week บ้านปูก็ยังจะคงจะต้องทำกำไรต่อไปนะครับ เพื่อ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปยืนเหนือเส้น2ร้อยวัน แล้วก็ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ก็จะพุ่งขึ้นไปที่ 13 บาท อาจจะไปถึง 13 บาทในปลายปีนี้ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับบ้านปูก็ยังไงก็อดทนรอกันต่อไปนะครับสำหรับ อันนี้ก็คือ time frame week แล้วก็ time frame day ถัดมานะครับตัวนี้ก็มีvolume เข้ามาติดต่อกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับสิรินะครับ และทีนี้เขาก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป เพราะว่า เขายังไม่แตะด้านบนนะครับ อันนี้เกือบแตะนะครับ เกือบแตะ linear regression ด้านบนนะครับเขาเมื่อแตะด้านล่างเสร็จนะครับเอาเมื่อแตะด้านล่างเสร็จก็จะไปแตะด้านบนนะครับ ด้านล่างก็คือแตะตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 14 นะครับพฤษภาก็ มีการผลการเลือกตั้งออกมานะครับ ราคาก็ ค่อยๆ sideway ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มาถึงวันนี้วันที่ 10 นะครับ ราคาก็ดูเหมือนว่าจะกำลังจะเลือกข้างเป็นเหมือน doji นะครับ และเป็นแท่งเทียนสีเขียวที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็มีโอกาสราคา sideway กลับขึ้นไปนะครับวันพรุ่งนี้วันที่ 11 วันที่ 12และวันที่ 13 มีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องรอดูว่าจังหวะของมันจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้เราอธิบายได้จาก MACD ก็จะเห็นว่าจังหวะของมัน sideway down ลงไปนะครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าราคามันอาจจะเป็นไปตามจังหวะของ MACD มีการย่อตัวกันก่อนนะครับ แล้ว RSI ค่อยชี้ขึ้นไปนะครับ ก็ดูเหมือนจะ sideway ออกด้านข้างนะครับ ก็เป็นเช่นนี้นะครับสลับสิริ ตัวนี้ยังคงถ้าเราดูจังหวะของ Time Frame Week ก็ยังเห็นว่าเขาจะต้องทำกำไรขึ้นไปต่อได้อีกนะครับ แล้วก็มีการบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band ดูเหมือนว่าจะกำลังจะเลือกข้างนะครับ การบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band ก็เหมือนจะเลือกข้าง แต่ตอนนี้ราคาของอาทิตย์นี้ยังคงยืนอยู่ด้านบนของตัว Linear Regression ตรงกลางได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปด้านบนได้ เช่นเดียวกันนั่นก็ลองพิจารณาแล้วค่อยๆดูนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็เป็นวันต้น week นะครับ ยังคงไม่มี volume เข้ามาเท่าไหร่นะครับ มี volume เข้ามา 9 93 ล้านนะครับ แล้วก็ MACD ยังคง sideway ด้านข้างอยู่นะครับ RSI ก็ sideway ด้านข้างอยู่ที่ 56 นะครับ นี่ก็คือแนวโน้มในการที่จะดูราคาหุ้นต้อง มันช่วงนี้เป็นเหมือนกับการ ยังไม่แน่ไม่นอนอาจจะมีการผันผวนขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ก็เรียนให้นักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ นี่เราก็บอกมา 3 ตัวแล้วนะครับงั้นเอาตัวที่ 4 ตัวหนึ่งนะครับ WHA นะครับ WHA ก็วันนี้ก็ย่อตัวลงมา แต่จริงๆคือเขาย่อตัวลงมาแล้วก็volume ก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าเซ็ตก็ยังคงบวกนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าราคาของมันก็ยังคงจะต้อง sideway ไปด้านข้าง เพราะอะไรครับ เพราะ MACD นั้นก็ดูเหมือนจะ sideway ด้านข้าง แล้วตัวนี้มันคือมันกำลังเลือกข้างนะครับ แล้วก็ราคาต่ำสุดแล้ว ทีนี้ข้างถัดไปมันยืนอยู่ด้านบนของตัว Bollinger Band เพราะฉะนั้นราคามันก็จะ sideway ขึ้นไปที่ 4.91 นะครับในที่สุดนะครับ ก็วันนี้ก็มีvolume เข้ามา 56 million นะครับ MACD RSI ก็ชี้ลงไปที่ 56 นะครับดังนั้น ราคาก็มีการย่อตัวลงมา สุดท้ายแล้วก็ต้องเบี่ยงขึ้นยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band และ sideway ขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ เราก็ภาวนาให้เป็นเช่นนั้นนะครับ เราก็ดูจาก time frame week นะครับว่าเขาจะมีโอกาสไปที่เท่าไหร่นะครับ time frame week ก็บอกว่าเขาจะมีโอกาสขึ้นไปแตะด้านบน แล้วดูเหมือนว่าจะแตะหรือยังนะครับ น่าจะไปแตะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดแตะรูปเรียบร้อยแล้วมันก็ต้อง sideway ออกด้านข้างนะครับ แล้วก็ยืนอยู่ด้านบนของ Bollinger Band และ Linear Regression นะครับ ก็จาก MACD ยังคง sideway ด้านข้าง RSI ชี้ลงนะครับ ราคาก็ย่อตัวลงมาของ Time Frame Week นี้นะครับ ฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะครับ ดูเหมือนหลาย ๆ ตัวที่มีvolume เข้ามาก็จะบ่งบอกว่าทิศทางในวันพรุ่งนี้ที่เป็นอย่างก็เป็นอย่างดีนะครับว่าพรุ่งนี้อาจจะมีการ sideway ด้านข้าง ราคาก็อยู่คงแคบๆนะครับ ยังไม่มีการแบ่งข้างนะครับ ยังไม่ขึ้นหรือยังไม่ลงนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงการ บีบตัวเข้ามาหากันนะครับ การ sideway ออกด้านข้างนะครับ สำหรับหุ้นต่างๆ ก็ดูเหมือนว่า มันยังคงรอจังหวะที่จะเลือกข้างนะครับนักลงทุนก็ต้องใจเย็นๆ แล้วก็รอดูท่าทีนะครับ ว่า แต่ว่าถ้ามันร่วงลงมาก็ เป็นปัญหาใหญ่นะครับ เราก็เข้าไปดูเซตกันก่อนนะครับ ว่าโอกาสจะเป็นอย่างไรนะครับ ดูเซตให้ท่านก่อนนะครับ เซตก็ ดูเหมือนว่าโอกาส ที่ต่ำสุดเขาจะขึ้นไปสูงสุดนะครับ ตรงนี้คือถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดของเขา เขาก็จะค่อย sideway ขึ้นไปที่ตัวสูงสุด แต่ นะครับ คือเซตเขาทำ new low นะครับ เห็นเขาทำ new low ใช่ไหมครับ เมื่อเขาทำ new low เขาก็จะต้องมี new low ใหม่ new low sideway down นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะถัดไปเขาจะลงมาที่ 4,020 4,020 จุดนะครับ น่าจะลงมาที่ 4,444 นะครับ 49 จุด โอกาสนี้ก็มีโอกาสนะครับ แต่ว่า เราก็หวังว่าให้เขาผ่านพ้นวันที่ 13 ไปได้นะครับ ซึ่งราคามันจะ sideway กลับขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ volume ก็วันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเข้านะครับ แล้วก็ RSI ก็ดูเหมือนจะชี้ขึ้น MACD ก็ชี้ออกด้านข้าง ยืนเสมอตัวกับเส้น signal แล้วก็แต่ว่าต่ำกว่าเส้น zero นะครับฉะนั้นก็ยังคง ยัง sideway ออกด้านข้างได้นะครับสำหรับราคา ในวันพรุ่งนี้อาจจะ sideway ด้านข้างนะครับ อาจจะบวกลบไม่เกิน 2 จุดนะครับ ไม่เกิน แต่ก็ดูแล้วนะน่าจะเกินอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็ภาวนาให้เขาไม่เกินจุด 2 จุดนะครับ เพราะว่าราคาเป็นจุดแคบๆ ก็ถือว่าให้ Bollinger Band บีบตัวเข้ามากันเพื่อจะเลือกข้างนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็น ขาลงนะครับ แต่ว่าเราก็ภาวนาให้เขา พุ่งขึ้นไปนะครับ เราก็ดูจาก time frame week ก็ได้นะครับ สำหรับตัวเซตก็ time frame week ก็คือจังหวะถัดไปมันจะค่อยๆ ดีดกลับขึ้นไป ไปชนเส้น2ร้อยวันอาจจะทะลุก็ได้ หรือว่าย่อตัวลงมาก่อนที่จะทะลุขึ้นไปที่ 1,660 จุดนะครับสำหรับเซตนะครับ ก็ยังคงเป็น sideway down นะครับเซตก็ยังคงเป็น sideway down นะครับ สำหรับที่เราดูในจังหวะนี้นะครับ ก็ภาวนาให้เซตนั้น ยืนหยัดอยู่ให้ได้ถึง 1,500 นะครับ 1,530 จุดนะครับ 1,533 34 จุดนะครับ ถ้าเขาสามารถผ่านพ้นจังหวะนี้ไปได้นะครับ ก็จะพุ่งขึ้นไปที่ 1,600 นะครับ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ผ่านตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็เห็นว่าเขาต่ำสุดก็คือที่ 4,870 เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเขาลงมาที่จุดต่ำสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ จังหวะถัดไปก็ต้องเคลื่อนตัวขึ้นไป ถ้าเป็นจังหวะนี้นะครับ ก็คือ เราจะเห็นว่าเขาสูงสุดเขาก็ลงมาต่ำสุดเรียบร้อย คือกรอบ linear ต่ำแล้ว จังหวะถัดไปก็ต้อง sideway กลับขึ้นไปนะครับ ก็ เรียนให้ท่านทุนได้ทราบแบบนี้ ขอให้เป็นไปอย่างที่แอดมินได้ภาวนาไว้นะครับ ยังไงก็ท่านก็กรุณากดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับครับขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณากด ถูกใจและสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับ ก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ เราก็จะมีแต่ความจริงใจและอธิบายขั้นตอนว่ามันจะขึ้นหรือจะลงหรือจะเป็นยังไง บางตัวนะครับ ให้ท่านดูเป็นตัวอย่างเฉยๆแล้วท่านนำไปทำการบ้านแล้วก็ ฝึกวิเคราะห์ดูนะครับ ให้เป็นความสบายตาความสบายใจแล้วก็ เห็นทิศทางนะครับของราคานะครับ ก็ขอให้ท่านทำกำไรให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับ สู้ต่อไปนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ